นี่ทำไมตัวเธอเหม็นขนาดนี้เนี่ยฮะ สกปรก คนชั้นต่ำแบบเนี้ยผมไม่ชอบ
ถ้าเธอยังทำตัวแบบนี้อยู่เนี่ยสงสัยเราจะอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว
นี่ถ้าไม่จำเป็นนะ ผมไม่อยากอยู่ร่วมกับคนชั้นต่ำแบบนี้เลยจริงๆ สกปรก
ฉันก็เหมือนกันน่ะ
สกปรก
น้อย น้อยได้งานทำแล้วเหรอ และคุณอันเนี่ย รับน้อยเข้าทำงานจริงๆแล้วเหรอ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เห็นเจ๊หมวยบอกว่าพรุ่งนี้ให้น้อยเข้าไปทำงานที่บ้านคุณอันได้เลย
และแบบนี้น้อยจะทำไหวเหรอ บ้านคุณอันน่ะออกจะใหญ่โต
น้อยทำได้ น้อยไม่ต้องห่วง
น้อยไปอยู่ที่โน่นน่ะ ต้องอดทนให้มากๆนะ พอสิ้นเดือนเนี่ย เราจะได้เจอกันสักที เผื่อเราจะได้มีเงินเก็บ ค้าขายแบบคนอื่นเขาบ้าง
จ้ะ น้อยจะอดทนจ้ะ
นี่ ใครใช้ให้เธอมานั่งบนโซฟาเนี่ยฮะ คนใช้ชั้นต่ำอย่างเธอเขาก็นั่งพื้นกันทั้งนั้นแหละ เห็นเจ๊หมวยการันตีวันแรกก็ทำตัวไร้มารยาทสงสัยต้องโทรไปต่อว่าเจ๊หมวย
เคยทำความสะอาดบ้านมาบ้างหรือเปล่าเราอ่ะ
เคยค่ะ
ดี จะได้ไม่ต้องสอนกันเยอะ อัน เดี๋ยวผมไปประชุมก่อนนะ เป็นเจ้าคนนายคนอ่ะ ไปสายไม่ดี
ค่ะ ตอนเย็นเจอกันนะคะ
นั่งเซอร์อยู่ทำไมล่ะ รีบไปทำงานสิ เริ่มจากกวาดถูบ้านทั้งหลัง แล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำทุกห้อง และอย่าลืมเช็ดกระจกกับเช็ดมุ้งลวดด้วยล่ะ
ค่ะ คุณอัน
เรียกฉันว่าคุณผู้หญิง อย่าเรียกแค่คุณอันฉันไม่ชอบ ส่วนคุณพีอ่ะก็เรียกเขาว่าคุณผู้ชายให้ติดปากลายนั้นน่ะเขาไม่ชอบให้ใครมาตีเสมออยู่ด้วยเข้าใจไหม
ค่ะ คุณผู้หญิง คอคุณผู้หญิงเป็นอะไรอะ สงสัยจะตกหมอน คอแข็งเชียว
นี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ
ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ย คุณผู้หญิงมันเยอะดิคะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ
เน่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไงคนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลยนี่รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมดไป
ค่ะคุณผู้หญิง
ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละเป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ น้อย น้อย ยายน้อยหายหัวไปไหนเนี่ย
ค่ะค่ะคุณผู้หญิง
เร็วๆยายน้อย
ค่ะ
เฮ้ย
ค่ะคุณผู้หญิง
นี่ทำไมตัวเธอเหม็นขนาดนี้เนี่ยฮะ สกปรก อัน คุณจ้างมาทำความสะอาดแต่ผมว่ามันจะยิ่งทำให้บ้านเราเนี่ยสกปรกมากกว่าเดิม
ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าให้ทำตัวดีๆถ้าจะอยู่บ้านเนี้ย
ก็น้อยทำงานมาทั้งวันนะคะ แล้วเนี่ยน้อยกำลังจะไปอาบน้ำพอดีคุณผู้หญิงเรียกก็เลยรีบวิ่งมาค่ะ
เถียงเหรอ อัน คุณโทรหาเจ๊หมวยเดี๋ยวนี้เลยนะบอกให้ส่งคนใหม่มาเดี๋ยวนี้แล้วก็ขอคนที่มีมารยาทด้วยคนชั้นต่ำแบบเนี้ยผมไม่ชอบ
อย่านะคะ อย่าไล่น้อยออกเลยนะคะ น้อยจะปรับปรุงตัวค่ะ
นี่ ฉันจะให้โอกาสเธออีกครั้งนะถ้าเธอยังทำตัวแบบนี้อยู่เนี่ยสงสัยเราจะอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว และที่ฉันเรียกเธอมาเนี่ยจะให้เธอหยิบน้ำให้หน่อย เดี๋ยวก่อน แล้วล้างไม้ล้างมือให้มันสะอาดด้วยนะเดี๋ยวเชื้อโรคเนี่ยมันจะลงในน้ำของฉันหมด
ค่ะคุณผู้หญิง
ไป อย่าลืมนะ
นี่ถ้าไม่จำเป็นนะ ผมไม่อยากอยู่ร่วมกับคนชั้นต่ำแบบนี้เลยจริงๆสกปรก
ฉันก็เหมือนกันน่ะ
สกปรก
นี่ถ้าไม่จำเป็นนะ ผมไม่อยากอยู่ร่วมกับคนชั้นต่ำแบบนี้เลยจริงๆสกปรก
ฉันก็เหมือนกันน่ะ
สกปรก
น้อยนอนไปหรือยังหน้าป่านนี้ โทรหาซะหน่อยดีกว่า
ฮัลโหล นนท์เหรอ ขับวินเสร็จแล้วเหรอ
นั่นน้อยร้องไห้เหรอ ใครทำอะไรน้อยอ่ะ ใครรังแกน้อยบอกนนท์มา
เปล่าไม่มีอะไรหรอก น้อยแค่หาวน่ะ
งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวก็รีบไปนอนซะนะ พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้า เดี๋ยวจะนอนไม่พอ
จ้ะ
น้อยต้องมีอะไรปิดบังเราแน่ๆเลย
โอ้โห นางน้อยมันทำอะไรของมันเนี่ย โอ๊ยคราบดำเฮ้ยนางน้อยนางน้อยมานี่เดี๋ยวนี้ เร็วๆ
ค่ะคุณผู้หญิง
นี่โอ้แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะฉันให้แกกวาดถูบ้านคราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย
แต่น้อยทำแล้วนะคะ
อัน คุณต้องจัดการมันนะไล่มันออกคนอื่นอ่ะเขาอยากทำงานมีตั้งเยอะแยะ
เร็วสิเช็ดเห็นไหมว่าคราบดำเนี่ยเช็ดเช็ดเข้าไป หืมนี่ยังจะมามองหน้าอีกถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะห้ามหยุดเข้าใจไหมเช็ดไปสิ อย่ามาสำออยนะเช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
น้อย
นนท์ นนท์
นี่แกเป็นใครเข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมเป็นแฟนของน้อยมาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้านผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะออกไป
นนท์ช่วยหน่อยด้วยน้อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ
พวกฉันไม่ได้ทำแต่แฟนแกมาทำงานไม่ได้เรื่องอันก็เลยแค่สั่งสอนเงินเดือนตั้งหลายพันแต่ทำงานไม่ผ่านมันก็ต้องโดนแบบนี้แหละเว้ย
ไม่จริงนะนนท์น้อยทำงานจนมือแตกไปหมดแล้วอ่ะแล้วดูสิเขาทำร้ายน้อยจนหัวแตกเลย
ไปเรากลับบ้านกัน
เดี๋ยว นี่แกเข้ามาถึงบ้านฉันขนาดนี้จะออกไปง่ายๆเหรอ ขอโทษก็ไม่มีสักคำต้องไปเจอกันที่โรงพักหน่อยแล้วเว้ย
ก็เอาสิถ้าไม่อยากโดนแฉ ผมมาถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว ทีเนี้ยคนก็จะได้รู้ ว่าไอ้พวกผู้ดีอย่างแกเนี่ย นอกจากดูถูกคนแล้วเนี่ย ยังทำร้ายร่างกายลูกจ้างอีก
เออเออ
ไปกันเถอะน้อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป แจ้งความกัน
เดี๋ยวก่อนนะครับอย่าอย่าแจ้งความเลยนะครับ ขอร้องนะครับพี่
เสียใจด้วยนะคะ ที่พวกคุณทำอ่ะมันทำร้ายจิตใจกันเกินไป ฉันจะต้องเอาผิดพวกคุณ พาน้อยไปโรงพักที น้อยจะแจ้งความเอาผิดพวกมันให้ถึงที่สุด
ไปน้อย
เออ เราจะโดนจับไหมอัน
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าที่ทำงานผมรู้อะตกงานแน่ๆเลย คุณน่ะไปทำร้ายเขาทำไมอะฮะ
อะไรเราก็ยืนอยู่ด้วยกันเนี่ยมาโทษฉันคนเดียวได้ไง